ค่ะขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินวิวสวยนะคะ แปลงนี้วิวภูเขาค่ะและยังติดคลองน้ำด้วย อยู่ใกล้ตัวเมือง Ratchaburi ค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 2 งาน 84 ตารางวาค่ะ ราคา 1,850,000 บาทนะคะ ห่างจากตัวเมือง 12 กิโลเมตร ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาแร้ง อำเภอเมือง จังหวัด Ratchaburi ค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังใหญ่พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ วิวภูเขามีความเป็นส่วนตัว มีความสงบเดินทางก็สะดวกค่ะ ปรับลดราคาด้วย เหลือ 1,650,000 บาทเท่านั้นนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว และ 1 ห้องน้ำ สนใจสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมตัวบ้าน ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แนะนำให้โทรก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ